ตรงกลาง ชิบหาย ได้อยู่ได้อยู่ ลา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  ถ้าใครมีแบบวิธีเล่น ถ้าสมมติผมติดด่านอะไรแล้วใครมีวิธีผ่านก็แนะนำกันได้นะเพราะลืมหมดแล้วเล่นยังไงอะไรยังไงวิธีผ่านยังไงนะ เล่นแบบไม่ได้เล่นมานานเป็นชาติแล้วนะฮะ พูดได้เลยว่า นานนานนานโคตรนะ เกมนี้มันเป็นเกมแบบ เกมเก่านะ แต่ความสนุกยังเหมือนเดิมนะ เล่นทีไรก็ยังนึกถึงความหลังที่นั่งเล่นทุกวันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมีอยู่สองเกมทั้งเครื่อง เมื่อก่อนนี้คอมกระโปกแมวมาก ตอนนี้ก็ยังกระโปกแมวอยู่นะ <laughs> เมื่อก่อนแบบ มีอยู่สองเกมเลย มีอะไรนะ มีเกมนี้แล้วก็ Counter Strike อ่ะ เกมนี้มัน เออ แล้วก็มีอีกบานเลย มันจะอยู่ในเกมเฮาส์ป่ะ เกมเลี้ยงปลาอะไรพวกเนี้ย บานเลย เมื่อก่อนนึกถึงความหลังแล้ว แล้วอยากกลับมาเล่น แต่หาโหลดที่ไหน ก็ไม่รู้ เกมเก่าๆนี่หาโหลดที่ไหนก็ไม่รู้นะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะ ผมอยากเล่น ไม่ใช่อะไรเลยฮะ ผมอยากเล่นนะ นั่นแหละ แล้วผมก็จำชื่อเกมมันไม่ได้ด้วยไง ไอ้เกมเลี้ยงปลา ปลาใหญ่กินปลาเล็ก อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตีแบดอะ ไอ้ตีเทนนิสอะ อืม เรา เรากลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะ ตอนนี้ก็ปรับเป็นตัวยิง อันนี้ก็ครบแล้วนะ อันนี้ก็ครบแถวนะ นี่ตั้งไม่ได้ระเบิดเลยเนี่ย ตั้งไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้มาถึงมันก็ข้าม แล้วพวกนี้ก็วิ่งมาไม่ถึงนะ โอ้โห น่าน่าน่า เตรียม เตรียมนี่ยัดเลย อืม เตรียมเชอรี่เลย เชอรี่ เชอรี่บอม เรียบร้อยฮะ วางอัดหน้าเลย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ เฮ้อ เหมือนเหมือนกินตัวนี้นะ แต่มันกินตัวหลัง อย่างโชว์สภาพ เย่ ตัวแดก ตัวแดกซอมบี้นะ อร่อยเลย อยากถามจริงๆว่าอร่อยไหม ตัวนี้นะ เออ ผมว่าวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ